โอ้โห ดูดิ โคตรเยอะเลย โอ้โห
幸も行かないだろて。ちちちまちま道のちましちちちまちま君の気持ちまみむめみも雨のち晴れて。
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผม Fahad Gamer.TV นั่นเองเนาะ และวันนี้เราจะมารีวิว add-on กันอีกเช่นเคยนะครับผม เป็น add-on ดาบสะสมนั่นเองเนาะ ก็โคตรสวยโคตรเท่เลยดูดิ สามารถ craft ได้ด้วยนั่นเองเนาะ เหมาะสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอดอย่างมากเลยนะครับผม และวันนี้นะครับผม เราก็จะมารีวิวนั่นเองเนาะ ก่อนจะไปดูกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้แก่ Fahad Gamer.TV ด้วยนะครับผม สู่ 2,000 Subscriber ไปพร้อมกันนั่นเองเนาะ พร้อมแล้วไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่าครับผม ไป โอเค มาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับผม เมื่อเราสร้างโลกมานะครับผมสร้าง world มาเนาะ ให้เราเปิดตั้งค่าพวกนี้เอาไว้ด้วยนั่นเองเนาะ นี่ตั้งค่าพวกนี้เลย เปิดเอาไว้นะครับผม ผมไม่รู้ว่าเปิดอะไรบ้างก็เปิดไปเถอะ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวผมจะพามาดู ปั๊บ โอ้โห เดี๋ยวขอทำแบบนี้ดีกว่า โอ้โห ดูดิ โคตรเยอะเลย โอ้โห โอ้โห ยังไม่หมด เยอะเกินไปหมดแล้ว ดูดิ โอ้โห เยอะมากเลยทุกคน ทุกคนดูดิ ว้าว เฮ้ย ดาบนี้โคตรเท่ว่ะ ดาบนี้ก็เท่ด้วย โอ้ โอเค ดูดิ เดี๋ยวเรามาลองฟันมันดู ชั่ว โอ้โห ชั่วเดียวตายเลย ชั่ว ชั่ว ตาย ช็อตเดียวตายหมดเลยว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่าว่าเขาลงกันยังไงเนาะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม ไป โอเคนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาในตัวจัดการไฟล์นะครับผม ES File Explorer นั่นเองเนาะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่เปอร์เซ็นต์ด้านบนเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับผมไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับผม เลื่อนหา add-on ที่เราหามานะครับผม นี่อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม add-on ที่เราหามานั่นเองเนาะ จะอยู่ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ ของผมมันเป็นไฟล์ .json นั่นเองเนาะ วิธีการดาวน์โหลดไฟล์แบบนี้มานะครับผม โดยที่ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับผม ให้เราดาวน์โหลดเป็น MC add-on นั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผม โอเคนะครับผม ให้เรากดดาวน์โหลดมาแบบนั้นนะครับผม แล้วก็เมื่อได้ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับผม ให้เรากดเข้าไปเลยครับผม ปึ๊บ มันก็จะพาเด้งเข้าหน้าจอเกม Minecraft นั่นเองเนาะ โอเค โอเคนะครับผมแล้วก็เป็นไงยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิว add-on ในครั้งนี้กันนะครับผมชอบกันหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe แก่ Fahad Gamer.TV ด้วยนั่นเองนะครับผมสู่ 2,000 Subscriber ไปพร้อมกันโอเค episode นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย